นี่สำหรับท่านที่ติดตามชมบ้านหลังนี้ อ่าแล้วก็สงสัยเส้นทางตรงนี้ใช่ไหมครับด้านหลังมีเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเนี่ยเขามีทางออกตรงนู้นเป็นถนนคอนกรีตทีนี้บังเอิญบ้านหลังนี้มันปิดไว้ใช่ไหม เพื่อนบ้านเขาก็มาทางนี้ อ่าแต่ถ้าเกิดเรามีรั้วมีอะไรนะเพื่อนบ้านเขาออกตรงนู้นตรงนั้นจะมีรั้วอยู่เห็นไหมแล้วก็เพื่อนบ้านหลังเนี้ยคุณลุงเนี่ยก็คือแกก็ดีมากเลยแล้วก็ คุณลูกเนี่ยก็ดูแลลุงอยู่แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะมีทางออกเป็นถนนคอนกรีตนะครับเออในส่วนของบ้านหลังเนี้ยเราล้อมรั้วหน่อยอ่ามันก็ไม่ได้มีปัญหาแล้วเพื่อนบ้านก็ถือว่าดีมากทีนี้ในส่วนของคลิปที่ผมทำตรงนี้อ่าท่านผู้ชมจะเห็นเป็นทางนะครับแล้วก็เป็นเพื่อนบ้านนะไม่ใช่เขาไม่ได้ใช้เส้นทางบ้านเราเอ่อถ้าเกิดเรามาตกแต่งมารีโนเวทแล้วเนี่ยเราก็กั้นรั้วเพราะว่าเพื่อนบ้านเนี่ยเอ่อฝั่งนู้นเป็นถนนคอนกรีตเข้าออกทางนู้นได้ เนี่ยนะอ่าโอเคทีนี้เรามาดูในส่วนของหน้าบ้าน นี่นะเป็นถนนคอนกรีต มีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปี่ยวเป็นหมู่บ้านใหญ่เลยเนี่ยนะ เออเมื่อกี้นี้ผมอ่าก่อนที่จะมาบ้านหลังนี้นะครับก็ผ่านบ้านมา สองสาม หลังอ่าซึ่งลูกค้าก็ซื้อไปและรีโนเวทเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายทำคลิปให้ท่านชมนะถือว่ารีโนเวทออกมาได้สวยงามมากๆเลยนะอันนี้เป็นเส้นทางที่เข้าบ้านนะเนี่ยเป็นถนนคอนกรีตนะเป็นหมู่บ้านใหญ่เลยแล้วก็ด้านหน้าเป็นวิวภูเขานะครับตรงนี้เป็นประปาหมู่บ้านนะเนี่ยดูดิ มีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปลี่ยวแล้วก็เส้นทางเนี้ยที่ที่ตรงไปเนี่ยแล้วก็จะเป็นเพื่อนบ้านนะทีนี้เพื่อนบ้านเขาไม่ได้ไปทางนี้ไงเขามาทางนี้เพราะบ้านหลังนี้มันปิดไว้มันไม่มีคนอยู่อ่าทีนี้อ่าคุณลูกค้าที่ติดตามคลิป อี พี ที่หกสี่เจ็ดพอจะเข้าใจแล้วนะ เออจริงๆแล้วเขาไม่ได้เส้นเข้าเส้นทางบ้านเราหรอกเขามีทางเข้าของเขาเนี่ย ทางเนี้ยตรงไปเนี่ยแล้วก็เป็นบ้านของคุณลุงเนี่ยบ้านลุงอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยมีทางเข้าอยู่ เอาตรงนี้จะเป็นสวนลำไยนะของเพื่อนบ้านนะ เนี่ยถนนคอนกรีตความกว้างอยู่ที่หกเมตรถือว่าดีมากเลย ตรงนี้ก็เพื่อนบ้าน นี่เป็นถนน เนี่ยแล้วก็ขวามือเนี่ย ขวามือเนี่ยเป็นเพื่อนบ้าน เนี่ยนะเนี่ยเขาเข้าออกทางนี้ อ่าแต่ที่บ้านอ่าหลังที่จะขายเนี่ยอ่ามันปิดไว้มันไม่มีใครอยู่ไงเอ่อเพื่อนบ้านเขาก็อาศัยทางของเราเนี่ยผ่านอ่าทีนี้ท่านก็พอจะเข้าใจแล้วนะ เอ่อก็มีหลายท่านโทรมาถามอ่าในส่วนของภาพมุมสูงที่มีโดรนบินแล้วเห็นเป็นทางเดินเนี่ยก็มีสอบถามว่าเอาเพื่อนบ้านเขาใช้เส้นทางของเราเหรอผมบอกว่ามันบ้านมันปิดไว้อ่าไม่มีคนอยู่เขาก็ใช้เส้นทางเนี้ยเข้าไป เนี่ยตรงนี้ก็มีเพื่อนบ้านแล้วก็ไปนู่นเลย ไปสวนไปไร่เลยครับเออบ้านโฮ่งเนี่ยยอมรับอากาศดีเหมือนกันเพราะว่าวิวภูเขาล้อมรอบเลยแล้วก็บนภูเขาเนี่ยก็จะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของนกยุง อันนี้ทางเข้าเนี่ยสามเมตรเจ็ดสิบนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วบ้านเนี่ยหันหน้าไปทางทิศใต้หันไปฝั่งนู้นนะเป็นทิศใต้ เนี่ยนะแล้วบ้านด้านบนเป็นไม้สักนะครับเอ่อในส่วนของบ้านเนี่ยต้องมารีโนเวทคือหมายว่า เนี่ยปูนที่ทำเนี่ยมันดูแล้วมันยังใหม่ๆอยู่เลย เนี่ยนะเรามาเทพื้นหน่อย แล้วก็เรามาฉาบหน่อย ตกแต่งลงทุนซะหน่อยเนี่ยผมถือว่า ถ้าเราขายต่อเนี่ยก็ถือว่าทำกำไรให้เราสวยงามเลย ดีกว่าเราเอาเงินไปฝากธนาคารนะครับ คือหมายความว่าเรากำลังตกแต่งเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการ ฉาบหรืออาจจะเปลี่ยนกระเบื้องเนี่ยในขณะที่ทำนะครับ บ้านหลายหลังที่ผมไปทำคลิปให้เนี่ยบางทียังรีโนเวทไม่เสร็จเลยปรากฏได้ขายแล้วเนี่ยนะแนวรั้วในเนื้อที่ทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดตารางวา เนี่ยนะเป็นเพื่อนบ้านเห็นไหมเขามีทางออกทางเข้า ด้านหน้าเป็นประตูของเพื่อนบ้านเขาออกทางนู้น เออทีนี้ ลูกค้าบางรายเนี่ยที่ที่ดูในคลิปเนี่ยมันจะเห็นเป็นทางอย่างนี้ใช่ไหมเพื่อนบ้านเขาก็อาศัยตรงนี้ แต่เนี่ยเป็นบริเวณของเราทั้งหมดเลย หมายว่าถ้าเกิดว่าเออมีคนอยู่เนี่ยเพื่อนบ้านเขาก็จะออกทางนู้นเนี่ยนะมีแนวรั้วอยู่ นี่ นี่มีแนวรั้ว คุณลุงก็อยู่ตรงนี้เนี่ยเพื่อนบ้านก็ออกตรงนู้นเป็นประตูหน้าบ้านเนี่ยเขาจะออกตรงนู้นนะ เนี่ยเพื่อนบ้านคุณลุงดีมากครับคุณลุงผมเมื่อรอบที่แล้วที่ผมมาถ่ายทำคลิปผมก็ได้คุยกับคุณลุงเนี่ยนะ แล้วก็นี่เป็นบ้านที่จะขายเนี่ยนะครับเนี่ยนะมารีโนเวทตกแต่งหน่อยเนี่ยมีแนวรั้วชัดเจนนะแล้วก็ในส่วนของภาพมุมสูงเนี่ยเข้าไปติดตามชมได้นะครับเอ่อในส่วนของ อี พี ที่หกอันนี้ก็หมาคุณลุงอันนี้มันก็ใจดีไหมผมมามันก็วิ่งมาหานี่แหละมาขอของกินขออาหาร เนี่ยนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปด้านในเอ่อถ่ายทำให้ท่านผู้ชมชมอีกนิดนึงเออในส่วนของคลิปนี้ลองเข้าไปติดตามชมดูนะผมแจ้งแล้วนะ อี พี ที่หกสี่เจ็ดนะเจ้าของทรัพย์เปิดราคาขายไปที่ สี่แสน นะ อ่าไม้เนี่ยเป็นไม้สักนะแล้วก็พื้นเนี่ยเรามาเทพื้นซะหน่อย อันนี้เหมือนกับว่าบ้านก็ยังทำไม่เสร็จแล้วเจ้าของเขาก็ไม่ได้ทำต่ออย่างเงี้ยเออเจ้าของเนี่ยเออเฮียนิวัฒน์เนี่ยอยู่ที่เชียงใหม่นะครับแล้วด้านในเนี่ยเป็นปูนเนี่ยมันยังไม่ได้ฉาบ เนี่ยนะเป็นอิฐบล็อก มันยังไม่ได้ฉาบเนี่ยนะเรามาฉาบหน่อยตรงเนี้ยประตูมันผุตามกาลเวลาแล้วก็เปลี่ยนซะหน่อย เนี่ยนะครับ อ่าแล้วก็ไอประตูก็เป็นบานเฟี้ยม เนี่ยประตูเป็นบานเฟี้ยมเนี่ยมัน อย่างนี้นี่นะ อ่าแล้วก็ด้านหน้าเป็นประตู นี่ นี่บ้านมันปิดไว้มันก็จะเก่าตามกาลเวลา เนี่ยนะด้านบนจะมีห้องนอนสองห้อง เนี่ยนะห้องนอนห้องที่หนึ่งแล้วก็ห้องที่สอง เราก็มาตกแต่งรีโนเวทแล้วก็ขายหรืออาจจะซื้อปล่อยเช่าก็ได้ตรงนั้นก็เป็นเพื่อนบ้านเห็นไหมครับ นู่นน่ะตรงนั้นน่ะเป็นประตูเพื่อนบ้านเขาออกทางนู้นนะเป็นถนนคอนกรีตเห็นไหม อ่าอย่างน้อยคุณลูกค้าที่สนใจในส่วนของบ้านหลังนี้อ่าก็จะได้ตัดสินใจอ่าเพราะก่อนหน้านี้มีถามผมเยอะมากครับโอ้เยอะมากเลยเอ้ยลูกค้าเนี่ยเขาใช้เอ่อเส้นทางบ้านเรา เอ่อเข้าออก เอ่อไปที่บ้านเขาเหรอเนี่ยมันมีเส้นทางอยู่ไหม เออคุณลูกค้าก็ไม่สบายใจเนี่ยนะแต่บ้านปิดไว้เออทีนี้ถ้าเกิดเราทำเสร็จแล้วเราก็ล้อมรั้วเลย เออเพื่อนบ้านเขาออกทางนู้นเนี่ยนะฮะเออพิกัดอยู่ที่ตำบลบ้านโฮ่งอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนครับผมนี่นะด้านหน้าเป็นวิวภูเขาสวยงามอ่าโอเคก่อนปิดคลิปเดี๋ยวผมให้ชมบ้านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เข้าไปติดตามชมดู อี พี ที่หกสี่เจ็ด อี พี ที่หกสี่เจ็ดครับผมในราคา สี่แสน นี่นะ อ่าให้ชมอีกครั้งหนึ่งครับผมมารีโนเวทตกแต่งหน่อยสวยเลย ไม้ไม่ผุนะครับนี่นะ อ่าสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจเนี่ยผมมีช่างนะ เอ่อในการสร้างบ้านใหม่ตกแต่งบ้านรีโนเวทบ้านเนี่ย อ่ายกหูโทรมาเลยครับกินกลางผมมีช่างแนะนำศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด หก หก สาม สี่ครับผมโอเคครับผมไปนะครับ อันนี้จะเป็นโรงเรือนต่างหอม โรงเรือนต่างหอม เนี่ยเป็นหมู่บ้านใหญ่นะเนี่ยโอเคครับผมไปนะครับ